ฮัลโหล เข้ากาสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมคลิปในวันนี้เราจะพาทุกคนเนี่ยไปรีวิวการใช้งานรถคันใหม่ล่าสุดครับผมที่เพิ่งเปิดขายเนี่ยให้เราเนี่ยสามารถสุ่มโชคหากันได้ เพราะฉะนั้นผมมาดูกันดีกว่าว่ารถคันนี้เนี่ยความสามารถมันเนี่ยจะโดดเด่นและดีมากแค่ไหน สำหรับวิธีการหาซื้อรถคันนี้ผมก็ให้เราเนี่ยเพียงแค่กดมาที่ร้านค้ากดแพ็ครางวัลแล้วก็กดในส่วนของกล่อง Supernova Box ในตัวกล่องเนี่ยก็จะมี 2 แบบผมก็จะเป็นกล่องทั่วๆไปที่ขาย 20 วันเนี่ยกล่องหนึงก็จะตกอยู่ที่ 45 เพชร ถ้าเกิดว่าเป็นกล่องแบบพรีเมียมระยะเวลาจำกัดเนี่ยก็จะตกกล่องละ 18 เพชรวันหนึ่งเนี่ยเราสามารถซื้อได้สูงสุดทั้งหมด 5 กล่อง สำหรับในกล่องนี้ผมก็จะมีรถใหม่ผมก็จะมีในรูปแบบของวันเป็น 1 วัน 3 วัน 7 วัน และก็ถาวรเหมือนเดิมว่ากล่องนี้เนี่ยผมก็ทำการเปิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วใครที่อยากรู้ตอนผมเปิดกล่องเนี่ยก็สามารถกดมาที่ลิงก์ข้างใต้ได้เลยผมก็จะลิงก์ตรงไปที่ทางด้านของ live stream ที่ผมเนี่ยทำการเปิดณตอนนั้นนั่นเองนะ Supernova เป็นรถคลาส A ผมโดยคำแนะนำของตัวรถเนี่ยเขียนเอาไว้ว่าตัวรถสีฟ้าคันนี้เนี่ยถูกสร้างด้วยวัสดุชนิดพิเศษพร้อมออกแบบเครื่องยนต์ด้วยระบบ Star Power ในเรื่องของการใช้งาน status ของรถคันนี้ผมจะเป็นรถที่ค่อนข้าง balance พอสมควรผมค่าที่เน้นหนักเนี่ยก็จะคือในส่วนของตัวค่า drift แล้วก็ค่า Collision รองลงมาคือ Accel Entank Turn แล้วก็ Thruster ตามลำดับคือแต่ละค่าเนี่ยมันก็เท่าๆกันเลยนะแต่ถ้าเกิดว่าจะให้ถามจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งเนี่ยก็คือในส่วนของตัว Entank เนี่ยที่มันมีค่าที่สูงมากพอกับในส่วนของตัวค่า drift เลย เพราะฉะนั้นผมรถคันนี้เนี่ยจึงเป็นรถอีกหนึ่งคันที่เน้นในเรื่องของการกด Entank กด Nitro Power เป็นหลัก สำหรับคุณสมบัติพิเศษของรถคันนี้ผมเมื่อเราเนี่ยทำการกด nitro ทุก 4 ครั้งจะเป็นการเพิ่ม N-Tank ให้กับรถของเราอีก 22% ในเรื่องของการใช้งานผมปกติเนี่ยเวลาเราเข้าโค้งใช่ไหมเราก็ต้องกด N-Tank อยู่แล้วผมเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่ดีมากเลยที่เราเนี่ยจะได้รับในส่วนของตัว N-Tank แบบฟรีๆนั่นเท่ากับว่าการ boost ครั้งต่อไปผมก็จะเพิ่มโอกาสที่เราเนี่ยสามารถเก็บเกจ nitro แล้วก็กด nitro เนี่ยได้ง่ายยิ่งขึ้นก็เหมาะสำหรับคนเล่นใหม่ผมที่อยู่ในช่วงกำลังที่จะฝึกในช่วงของการ drift เก็บเกจต่างๆในส่วนของ skill อันนี้เนี่ยก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถเติมเกจ nitro ได้แบบง่ายดาย easy easy ในส่วนของการปรับแต่งของรถคันนี้ผมก็จะคล้ายๆกับในส่วนของตัวรถซาก้าเลยผมระบบเครื่องยนต์เนี่ยก็จะเน้นที่ความเร็วสูงสุดแล้วก็ Nitro Power เป็นหลัก ระบบขับเคลื่อนจะมี 2 สายผมจะเน้นที่ Basic Power Quick Turn แล้วก็ทางด้านของตัว Mini Boost เป็นหลัก ระบบเชื้อเพลิงจะมีเพียงแค่สายเดียวผมจะเน้นที่ Nitro Power ความเร็วสูงสุด Nitro แล้วก็ Mini Boost Power ระบบเทอร์โบก็มีเพียงแค่สายเดียวเหมือนกันผมจะมี Mini Boost บวก Power 2.5 แล้วก็เวลาเราเนี่ยกดเทอร์โบเนี่ยระยะเวลาของเทอร์โบก็จะอยู่นานขึ้น แล้วก็ในส่วนของ N Tank ผมก็จะมีเพียงแค่สายเดียวเหมือนกันก็จะเน้นที่ทางด้านของตัว Charge Time และก็ Nitro Power เป็นหลัก โดยรวมเนี่ยรถคันนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะเน้นความแรงของตัวรถตอนที่เราเนี่ยกด nitro มากๆเพราะเนื่องจากว่า skill ส่วนใหญ่ของรถคันนี้เนี่ย ค่อนข้างที่จะมีกราฟพุ่งไปที่ทางด้านของตัว nitro แล้วก็ skill เสริมเนี่ยมันจะเน้นเรื่องของการใช้งาน nitro เป็นหลักทำให้รถคันนี้เนี่ยเทพซ่ามากๆเลยผมสำหรับคนที่ชอบกด nitro นะ สำหรับรูปแบบของรถคันนี้ผมออกแบบมาด้วยสีรถที่เป็นแบบ Supernova หรือก็คือสีแห่งจักรวาลยามค่ำคืน บอกได้เลยว่าตัวรถสวยมากเลยผม เพราะว่ามันจะวิ่งวับวิ่งวับเนี่ยเวลาเราวิ่งใช่ไหมรถมันก็จะเปล่งประกายแบบว่าสวยจัดๆเลยผมแถมทางด้านหลังครับผมโหผมชอบมากอะ่ะ คือแบบ ปีกหลังนี่แบบสวยมากเหมือนกับทางด้านของปีกไอพ่นค้างคาวอะไรพวกนี้เนี่ยใครที่ชอบแนวนี้เนี่ยก็สามารถจัดกันได้นะ เพราะฉะนั้นผมให้เราเนี่ยเห็นภาพ gameplay ของรถคันนี้มากขึ้นก็ไปดูที่การใช้งานจริงๆของรถคันนี้กันดีกว่านะ ใน gameplay แรกก็ผมมาดูข้อดีของรถคันนี้ดีกว่าผมเพราะเนื่องจากว่ารถคันนี้เนี่ยค่า status ค่า collision เนี่ยค่อนข้างสูง ในจังหวะที่เราเนี่ยเริ่มเปิดตัวมาผมโดนคนอื่นเบียดเนี่ยบอกได้เลยว่ารถคันนี้เนี่ยไม่เสียหลักแน่นอน ยกเว้นนอกจากว่าจะโดนพวกรถตระกูลที่ค่า collision สูงกว่าจัดๆอย่างเช่นเลเซอร์ชนเท่านั้นผมรถคันนี้เนี่ยถึงจะเสียศูนย์เล็กน้อย นี่เรื่องของการเข้าโค้งผมค่อนข้างดีมากๆเลยนะ เพราะเนื่องจากว่า status ของรถคันนี้เนี่ยมันเป็นแบบ balance ทำให้จังหวะในการเข้าโค้งเทอร์โบต่างๆเนี่ยค่อนข้างแรงและมีปัญหาอย่างนึงคือในจังหวะที่รถของคันนี้เนี่ยเครื่องแรงผมหรือก็คือจังหวะที่เราเนี่ยกดเทอร์โบเนี่ยรถมันจะหันหน้าช้านิดนึงครับผมก็ถือว่าเป็นข้อเสียที่ต้องระวังมากๆเลยสำหรับรถคันนี้ แต่เกิดว่าเรามีเทอร์โบเมื่อไหร่ในจังหวะที่เราเนี่ยกดทางตรงยาวๆหรือว่ากดเนินกด CWW เมื่อไหร่ผมบอกได้เลยว่ารถคันนี้เนี่ยเครื่องยนต์เนี่ยสามารถพุ่งเพดานได้ถึง 305 หน่วยเลยทีเดียวนะสำหรับความเร็วสูงสุดในกรณีที่ไม่มีส่วนของตัวเกจวาร์ป ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยเข้าสู่ทางเร่งของเครื่องยนต์เนี่ยกด CWW เนี่ยความเร็วสูงสุดของตัวรถเนี่ยจะสามารถพุ่งได้เกือบๆ360 กว่าๆถึง 370เลยทีเดียวก็ถือว่าเป็นรถอีกคันหนึ่งเนี่ยที่มีความแรงสูงมากเลยนะในตอนที่เราเนี่ยในกดเทอร์โบนั่นเองนะ ข้อมูลเสริมอีกเล็กน้อยผมด้วยความสามารถของ skill ของรถคันนี้ผมเมื่อเราเนี่ยกด nitro ครบ 4 ครั้ง ก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถเร่งในส่วนของตัวเกจ nitro เนี่ยเพิ่มอีก 22%หลายคนอาจจะมองว่าเพิ่มแค่ 22%ทำไมมันดูน้อยจังเลยผมแต่ขอบอกเลยเลยว่าเวลาเราเนี่ยเข้าสู่การแข่งขันชั้นสูงๆเมื่อไหร่ผม nitro เพียงแค่ 1-2%เนี่ยก็เป็นอะไรที่มีค่ามากเลยนะเพราะว่าถ้าเกิดเราสามารถที่จะอัพจนเต็มหลอดได้เนี่ยโดยเราเนี่ยไม่ต้องเสียเวลาในการ drift ตรงทางตรงเลยเนี่ยก็จะทำให้เราเนี่ยมี nitro เนี่ยเติมความเร็วของตัวรถได้อย่างตลอดเวลาแล้วก็รักษาความเร็วของตัวรถเนี่ยได้อย่างสม่ำเสมอ สำหรับ gameplay คราวนี้ผมมาดูข้อเสียของรถคันนี้นิดนึงผมต้องขอบอกว่ารถคันนี้เนี่ยมันก็เป็นอีกหนึ่งคันที่การใช้งานดีมากๆเลยผมแต่ถือว่าข้อเสียอันใหญ่หลวงของรถคันนี้ก็คือ ในจังหวะที่เราเนี่ยจะเข้าทางลัดต่างๆผมสำหรับคนที่ยังไม่ชินนะย้ำอีกทีนึงสำหรับคนที่ยังไม่ชินเนี่ยก็อาจจะมีปัญหาได้เล็กน้อยถ้าเกิดว่าในกรณีนั้นเนี่ยเราบังเอิญว่ากดเทอร์โบอยู่พอดีนะมันก็อาจจะทำให้เราเนี่ยหันหน้าช้าไปนิดนึงแล้วเราก็อาจจะมีโอกาสที่จะชนกำแพงได้ก็ถือว่าเป็นข้อเสียหลักของรถคันนี้ถ้าเกิดว่าใครที่ยังควบคุมในจังหวะของตัวรถความเร็วได้อย่างไม่คล่องแต่วิธีแก้ปัญหาก็ง่ายมากเหมือนกันคือเพียงแค่เราเนี่ยฝึกจนชำนาญบ่อยๆจำลักษณะ movement ของตัวรถได้เนี่ยปัญหานี้เนี่ยก็จะหมดไปนั่นเองเนาะ และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งสำหรับรถคันนี้ผมถ้าเกิดว่าในกรณีที่เราเนี่ยเจอรถคลาส A เหมือนกันและรถคันนี้เนี่ยอัพยังไม่เต็มเนี่ยเราก็อาจจะมีปัญหาได้เล็กน้อยนะเพราะว่ารถคันนี้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะต้องการในส่วนของ skill การปรับแต่งพอสมควรสำหรับคนที่อยากจะเอาไปแข่งในระดับสูงๆแต่เกิดว่าไม่ได้ซีเรียสในเรื่องการแข่งขันจัดอันดับอะไรมากมายเนี่ยหรือว่าอยู่ในยศระดับ Diamond อะไรพวกนี้เนี่ย ไม่จำเป็นต้องอัปเกรดเยอะก็สามารถที่จะใช้งานได้จริงแต่เกิดว่าอยากจะขึ้นในระดับโนวาอะไรพวกนี้ขึ้นไปเนี่ยในการที่เราเนี่ยอัปเกรดรถขึ้นมาเนี่ยก็อาจจะเป็นสิ่งที่จำเป็นพอสมควรเพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนนี้ก็อาจจะขาดไม่ได้เหมือนกันนะสำหรับรถทุกประเภทเหมือนกัน มาคราวนี้เราลองมาเล่นจริงกันเลยดีกว่าก็กดสตาร์ทไปปี๊ดหนึ่งครั้งครับผมโอเควิ่งยาวๆเอ้ยเอ้ยอย่ากินขอบอย่ากินขอบโอ้โหโดนชนตูดไปนิดนึงไม่เป็นไรโอเคเกี่ยวนิดนึงกด quick turn ไปหนึ่งที quick turn ไปสองทีแล้วก็เข้าไทม์ไลน์เร่งตรงยิงยิงยาวๆไปผมความเร็วเนี่ยเอ้ยใช้ได้อยู่นะเกือบ260นะขนาดยังไม่ได้กดในส่วนของตัวเทอร์โบนะโอเค quick turn สวยงามหนึ่งครั้ง quick turn อีกครั้งหนึ่งสวยๆครั้งที่2กด CW W ติดด้วยเอ๊ะติด W ครั้งเดียวนี่หว่า กดอีกทีนึงก็ผม landing ก็เตรียม gate เข้าทาง warp ผมในจังหวะนี้เนี่ยต้องมีความเร็วสูงนิดนึงนะถึงจะเข้าได้แล้วก็วิ่งยิงยาวไปผมปึ๊ด เตรียมสำหรับการเข้าทางลัดบริดอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ชนกำแพงปังหนึ่งทีกดเทอร์โบหนึ่งครั้งผมเร่งความเร็วหน่อยก็ไอจุดเมื่อกี้บอกได้เลยว่ามันหลีกเลี่ยงการชนยากมากเลยนะโอเคกดเทอร์โบ skill ติดมาแล้วครั้งที่1ครับผมบอกได้เลยว่าเพิ่มเกจอีก 22% ก็ทำให้เราเนี่ยเติมเกจได้เร็วขึ้นกดเทอร์โบไปครับผมบีด วิ่งไปยาวๆโอเคข้ามสะพานไปหนึ่งทีเกือบไม่พ้นแล้วเมื่อกี้โอเคจังหวะนี้เหมือนเดิมทำ combo เดิมเหมือนเดิม quick turn หนึ่งครั้ง quick turn ครั้งที่2 quick turn ครั้งที่3เข้า gate ทาง line warp ติด skill ด้วยเพิ่มอีก 22% ตรงยาวๆไป โอเค quick turn อีกครั้งปัดหนึ่งครั้งแล้วก็อย่าชนกำแพงอย่าโอเคไม่ชนกำแพงดีมากวิ่งยาวๆไปครับผมโหดูคนอื่น นี่ขนาดคน รถนี้ยังอัพไม่เต็มคนอื่นยังตามไม่ทันเลยโอ้โหโดนชนไปนิดนึงโอเควิ่งยาวๆไปผมตานี้วีดเข้าทางลายอย่าตกน้ำโอเคได้อยู่ได้อยู่หันซ้ายนิดนึงวีดตรงไปแล้วก็ combo เดิมชนกำแพงนิดนึงแล้วกดเทอร์โบปาดวิ่งยาวๆความเร็วสูงสุดเกือบ300กว่า หันหน้าสวยโอ้โหติดตูดไปนิ่งไม่เป็นไรกด CW W ติดนะขึ้น snap หนึ่งทีโอ้โอ้โอ้ชน2ทีติดชน3ทีไม่เป็นไรโอเคเข้าสู่โค้งสุดท้ายเทอร์โบ CW สุดท้ายผม มีเกจเทอร์โบอีกครั้งนึงกดอีกครั้งไปแล้วก็วิ่งเข้าเส้นชัยไป นี่บอกเลยว่าโหอันดับใหม่สถิติขึ้นด้วย 1.39.72 ถือว่าเป็นการทำลายสถิติใหม่ขนาดรถนี้ยังอัพไม่เต็มเลยเนี่ยถ้าเกิดว่าอัพเต็มผมว่าน่าจะมีความเร็วได้ดีกว่านี้อีกนะ คร่าวๆประมาณนี้แล้วกันผมสำหรับการรีวิวรถคันใหม่ล่าสุด Supernova ต้องขอบอกเลยว่าในเรื่องของการใช้งานเนี่ยถึงแม้ว่าเรายังไม่ได้อัพสูงๆเนี่ยรถแม่งก็โคตรแรงเลยผมยิ่งมีความสามารถในการเร่งในส่วนของตัวไนโตเข้ามาด้วยผมก็อาจจะเหมาะสำหรับคนที่ฝึกเริ่มต้นแล้วก็ยัง drift ไม่ค่อยเก่งเนี่ยรถคันนี้เนี่ยก็จะช่วยตอบในโจทย์ของการที่เราเนี่ยเติมไนโตให้เราเนี่ยสามารถกดไนโตได้อย่างสม่ำเสมอนั่นเอง แถมในส่วนของ status ผมยังเป็นรูปแบบของการ balance ผมทำให้การใช้งานเนี่ยเหมาะกับทุกสนามเหมาะทุกภูมิประเภทแล้วก็เหมาะทุกรูปแบบในการเล่นและก็ทุกโหมดในเกมก็ถือว่าเป็นรถอีกหนึ่งคันที่ใช้งานได้อเนกประสงค์มากเหมาะสำหรับคนที่อยากต้องการที่จะได้รถคลาส A คันแรกที่ใช้งานแล้วก็ปล่อยทิ้งได้ยาวๆเนี่ยรถคันนี้เนี่ยก็ตอบโจทย์การใช้งานได้สุดๆเลยนะ เหมือนเดิมครับผมใครชอบคลิปดีๆแบบนี้มีสาระความรู้แบบนี้ผมก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กด Subscribe กดติดตามกันได้นะครับผมทางช่อง YouTube แล้วก็แฟนเพจฟุตครับผม เจอกันนะผมคลิปหน้า สวัสดีครับ